โอเคเอาละครับ วันนี้ก็อยู่ผมใน ARNIE TH นะครับนะและในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Extra Life Zombie กันอีกแล้วเองครับนะอ่าฮะซึ่งในวันนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ที่เราจะทำการเล่น เล่นตัวละครทุกตัวนั่นเองครับนะในเกมนี้นั่นเอง ซึ่งในคลิปที่แล้วเราเล่นเป็นเอลวินบอนสันไปใช่ไหมครับนะเออ ในครับในเอ้ยในครับเฮียอะไรในคลิปนี้เออในคลิปเป็นในครับเฉย ในคลิปนี้เราจะมาเล่นเป็นเบลเฮสนั่นเองครับนะอ่าฮะเบลเฮหรือเบลเฮเยสก็ไม่รู้นะครับนะเออ เป็นตัวละครผู้หญิงนะครับนะ ถ้าจำไม่ผิดผมยังไม่เคยเล่นตัวละครหญิงในเกมค่ายนี้ให้ทุกคนดูเลยใช่ไหมเออ วันนี้แหละเราจะมาเล่นกันนั่นเองครับนะ เบล เดี๋ยวนะเบลหรือเบลเล่อะเบลเบลเฮสนั่นแหละคิดว่านะ stat ของตัวละครเบลนะครับนะเบลมี strength อยู่ที่ 75% toughness 75% speed 73% skill 75%แหมเป็นตัวละครที่สมดุลมากนะครับนะ ไม่โดดเด่นไปทางไหนเลยนั่นเองแต่ speed แปลกๆนะ 73%มันจะต่างทำไมวะ เออไม่ได้ช่วยเลยนะครับนะ โอเคดูซิตัวละครหญิงเบลเฮสนะครับนะ เบลสมดุลขนาดนี้ จะโดดเด่นจะมีอะไรดีไหม มา หยิบบาซูก้าขึ้นมาเลยจะทำการ ตูมนั่นแหละระเบิดเข้าไป บึ้มเป็นโกโก้คันไหมล่ะมึงหืมบึ้มไหมบึ้มไหมฮะ ไหนไม่เรียบร้อย น่าจะตายแล้วล่ะดูทรงนะครับนะ เดี๋ยวเบาเสียงเกมก่อน โอเค น่าจะดีแล้วล่ะเดี๋ยวเราหยิบน้ำโค้กขึ้นมากินนะครับนะ สวบอึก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 โอ้ยสดชื่นเฮ้ยมันยังไม่ตาย ตูมตูมนั่นแหละ ตูมคูณสองไปเป็นไง มาหยิบเบอร์เกอร์มาก่อนนะครับนะ แต่อย่าเพิ่งกินนะตอนนี้ถ้ากินเดี๋ยวเราอ้วกแตกกันเองนะครับนะ เฮ้ยเจอตัวละครหญิงเหมือนกันเลย ตัวละครหญิงเกมนี้นี่ผมไปดูหลายตัวมาแล้ว ก็ปรากฏว่าก็เป็นตัวที่แบบ มันก็มีดีบางตัวนะ แต่ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ แต่ก็โอเค มา ปูมมาเลย เปิดมาก็เจอของดีนะครับนะ เละเลยไอ้นี่บ่นอะไรของมึงวะ ไอ้เจฟ เรียบร้อย แหมแจ็คสเปโร่กูโดนบาซูก้ายิงอัดเรียบร้อยเละเลยนะครับนะ กินเบอร์เกอร์ โอ้ยอร่อยเหาะ สวัสดีเพื่อนจับมือกันโอเค เราเป็นพันธมิตรที่ดี เฮ้ยทำเหี้ยอะไรเพื่อนกู <laughs> เพื่อนกูก็โดน damage เดี๋ยวงั้นเปลี่ยนก่อน นี่เลือดไฟฟ้าของดี เป็นไง ไอพวก bandit นะครับนะ ใส่หน้ากากอย่างนี้ พวก bandit เหรอ พวกโจรเหรอพวก bandit เหรอ ไม่ใช่ bandit แบบ แบบนักเรียนนะ อันนั้นไม่ใช่นะ คนละอันกัน อันนี้ bandit โจรนะครับนะ เออ เหี้ยอะไรเนี่ย มึงเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอมึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ เฮ้เบลอะไรเนี่ย เราเป็นเพื่อนกันไหมเนี่ย เอาก็ใช่ไง แต่บาซูก้ามัน damage เป็น area ให้กูทำไงอ่ะ กูก็ยิงมึงอ่ะดิ เออ ยาอ่อนนี่เหี้ยเดี๋ยวกูเอาระเบิดไปยัดหน้าแม่งดิ เอานี่ เอาไดนาไมต์ชื่อบึ้ม โดนหมดเลยนะครับนะ โอ้ยถ้าเกิดว่าฉันไม่มีชีวิตนะ โอ้ ฉันให้เธอตามหาพวกเขาหน่อย ตามหาเหี้ยอะไรอะมึงไม่ต้องมาฝากความหวังมา สั่งเสียอะไรกับกูทั้งนั้นแหละไอ้เจฟเอ้ย เรียบร้อยหัวขาด หืมไอซอมบี้นี่ไอผู้หญิงนี่แม่งกลายเป็นหัวโล้นเลย นะครับนะ โอเค เราไปที่ต่อไปดีกว่า ของงั้นๆไปแล้วกันนะครับนะ พอรู้สึกว่า speed 73%ก็วิ่งเร็วกว่าตัวเอลวินบอนสันนะครับนะ แต่เร็วกว่าแค่3%นี่มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับนะ เฮ้ย เจอม้าบาดเจ็บ เป็นไรไหมลูก มาซ้ำเลย <laughs> ฉันต้องการเนื้อของแก มันนี่ โอ้ยเนื้อไม่เอาไม่เอาน่อง เอาเนื้อชิ้นสีแดงๆสดๆฉ่ำๆโอ้ยฉ่ำๆอุ้ย อีเสือเหี้ยมึงตีกูเหรอหืมเดี๋ยวมึงเจอกู อ้าว ทีนี้ทำเป็นกลัว เอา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 จะข่วนกูให้ได้เลย ระวังนะครับเสือแม่งไว แม่งเร็วจะจัดเลยเสือเนี่ย เสือเกมนี้แม่งเร็วมากนะครับเป็นสัตว์ที่เร็วที่สุดในเกมแล้ว มั้งนะ หรือว่าม้าเร็วกว่าวะไม่รู้โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงจะเอาไงกับกู กูฟันก่อน กูฟัน เลื่อยไปเลย เลื่อยผ่ากลางหลัง เสือเบงกอลเหรือมึงอะเรียบร้อย ตายซะ เอากระดูกมา ไม่ เอาน่องไก่มาดิ เอาน่องมา เอาน่องมานั่นกระดูกเหี้ยอะไรอะ มานี่ เออ แดกเข้าไป อุ้ย หลอดอาหารเกือบเต็ม กูเกือบอ้วกแล้ว เฮ้ย หน้าคุ้นๆซอมบี้นี่มันชิคกี้พายนี่นะ กูตีก่อนเลย <laughs> ทำไมกูมองซอมบี้ตัวนี้แล้วกูนึกถึงชิคกี้พายชิคกี้พายวะ กูไม่เข้าใจกูเลื่อยก่อน รับในหลังมอไซค์ ตายหรือยังมึงพอใจหรือยัง น่าจะล่วงแล้วล่ะไหนดูดิ โอเค 100%มันตายแล้วนะครับนะ เราทำลายถังขยะดิ โอเคได้ครับ ของกากาก็เราไม่เก็บอยู่แล้วล่ะ ไปเราต้องตามหาฆ่าซอมบี้ต่อไป นี่มันซอมบี้ดีเอโก้กูจำชื่อได้ เฮ้ยมึงทำร้ายกูเหรอหืม แหมตัวละครกูเล่นเป็นตัวผู้หญิงนะเว้ยรอบนี้ โอ้ยโดนกัดโอ้ ไม่ใช่ละ เสียงร้องเหี้ยอะไรเป็นงั้นมึงกูต่อย มึงดูโดนกูสวนกลับแล้วมึงพอโอ้ย เลิกกัดกูดินั่นแหละเป็นไงเสียแขนเพราะ กัดผู้หญิง นั่นแหละ ต้องชดใช้เรื่องอะไรวะ เรื่องที่มันกัดกู เฮ้ยฟังนะเบล ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยชอบเธอเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็นะ ฉันอยากจะให้เธอไปที่ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ อยากจะเป็นเพื่อนกันใช่ไหมโอเค งั้นเราเป็นเพื่อนกันเถอะ จับมือกัน ครับเพื่อน โอเค อุ้ย ถังระเบิดมาจู่ๆไม่มีคนอยู่ในถัง มึงมาไงเนี่ย มึงเข้าไปแอบในถังน้ำมันแล้วถังน้ำมันก็ระเบิด แม่งปัญญาอ่อนจัดๆไอ้กูอย่างงงเลยเหี้ย เดี๋ยวกูช่วยซ้ำให้ไหมเพื่อน เพราะกูรู้ว่ามึงน่าจะติดเชื้อนั่นแหละ โอ้ยเหี้ยสถานีตำรวจแม่งซอมบี้เยอะจัดเลย มาปาระเบิดก่อนอ๋อไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเคปาใหม่อีกลูกนึงฮึบ เอ้าระเบิดแม่งไม่ตูมวะ โอ้ยเหี้ยมานี่ดิ โอ้ชิบหายแล้วมึงกัดขากูเหรอหืมโอ้โหซอมบี้เต็มสถานแม่งเต็มโรงพักเลยเหี้ยเอ้าระเบิดแม่งไม่ทำงานกวนส้นตีนกูเอาถังดับเพลิงก็ได้วะเฮ้ยบึ้มสวย อย่างน้อยก็ช่วยถ่วงเวลาได้ ประมาณนึงงั้นเอาระเบิดมาระเบิดจริงๆนั่นแหละเอามาทำการบึ้มโอ้โหมันไม่สะใจอ่ะไม่มีตัวระเบิดตัวขาด โอ้โหทุกคนดูดิซอมบี้แม่งพวกชุดทหารพวกข้าราชการแม่งเต็มไปหมดเลยขนาดโรโบคอปยังมีอ่ะคิดดูแล้วกันโรโบคอปยังเป็นซอมบี้นับภาษาอะไรกับคนธรรมดาโอ้โห เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ไซบอกส้นตีนโอ้เหี้ย จบแล้วกู โอ้ยเจ็บโอ้ยโดนกัดซ้ำอีกเอ้ยไม่ยังไม่กัดยังไม่กัด กูต้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยรักษาชีวิตก่อนเอานี่เอา handgun มาแล้วปุ้ง ยิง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 หัวระเบิดไปหัวระเบิดแขนระเบิดแขนระเบิดไปไอ้โอ้ยไอ้จิววาเลนไทน์แม่งจะกัดกูแล้วมา ยิงเข้าไปแม่แปลกเหมือนกันนะมีเสื้อเกราะขนาดนี้ยังยิงล้มอีก ไม่น่าเชื่อกูนี่อึ่งเลย มาเอาลูกซองมาลูกซองแฝดซะด้วย เฮ้ยมึงก็ยิงดิเอ้ามันยิงไม่โดนน่ะโอ้ skill แม่ง70กว่าเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะ70กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ก็พอมีความแม่นอยู่บ้าง ก็ถือว่า skill เยอะกว่าไอเอลวินแล้วกัน เฮ้ย 80%แล้ว โอเคมาเฮ้ยไอ้เคียจิว ไอ้เคียจิวมึงกัดคอกูเย็ดแม่ มึงแม่งมาจาก Resident Evil อ้าวชิบหายแล้วตัวกู อย่าเพิ่งตายดิอึดไว้ก่อน toughness 75% ไม่น้อยนะ อ้าวชิบหายกูตายแม่ง โอเคนะกูเกิดใหม่เป็นซอมบี้โอ้โหโลนเลยกูกลายเป็นแครอทปอกเปลือก <laughs> แครอทปอกเปลือกเนี่ยนะ แครอทปอกเปลือกมันเป็นไงวะเอ้ยปกติแครอทมีเปลือกด้วยเหรอกูเพิ่งรู้ โอเค โอเคอย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับนะว่าถ้าเกิดว่าสมมุติผมเป็นซอมบี้หรือว่าผมตายไปเนี่ยในเกมนี้ก็คือสามารถจบคลิปได้เลยและดูจากเวลาแล้ว ออกเกมครับ นะ ก็โดยรวมสำหรับตัวเบลเฮสเนี่ยสำหรับผมนะผมว่าผมไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับตัวละครตัวนี้นะคือถ้าถามว่ามันเหมาะกับการเล่นยังไงเหรอคือ skill มันกับ strength และ toughness อ่ะมันเท่ากันเป๊ะเว้ย 75% เหมือนกันหมดเลยส่วน speed มีอย่างเดียวที่แตกต่างคือ 73% ซึ่งมันเป็นตัวที่สมดุลอ่ะคือใช้ปืนก็ได้ใช้อาวุธประชิดก็โอเค แต่ถ้าดูจากลักษณะตัวละครนั้นเนี่ย ถ้าใช้ปืนก็ เอาปืนไปน่าจะ work กว่านะ แต่ก็นั่นแหละ ตัวมันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นสำหรับผมนะเบลเฮสถือเป็นตัวละครที่สำหรับผู้เล่นที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็คือไม่แนะนำให้เล่นนะ แล้วก็แบบมันไม่ค่อยน่าเล่นอ่ะมันบางทีมันก็สมดุลมันตัวมันแบบมัน mid น่ะมันปานกลางอ่ะทุกคนมัน mid เกินไปอ่ะเออ ประมาณนั้นแหละ ตามนั้นทุกคน